ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ใช้เวลาศึกษาแบ่งปันหนุนใจกันและกันในบ่ายวันนี้นะครับ ให้เรามาดูด้วยกันในพระธรรม หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด
ดาวิดเป็นบุตรของชาวเอฟราธาคนหนึ่งแห่งเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ชื่อเจสซี ผู้มีบุตรแปดคน ในรัชกาลของซาอูลชายคนนี้เป็นคนมีอายุมากแล้วบุตรชายใหญ่สามคนของเจสซีก็ตามซาอูลไปทำสงครามชื่อของบุตรชายสามคนที่ไปทำสงครามนั้นคือ บุตรหัวปีเอลีอับ คนที่สองอาบีนาดับ และคนที่สามชัมมา ดาวิดเป็นบุตรสุดท้องพี่ชายทั้งสามคนก็ตามซาอูลไปแต่ดาวิดไปกลับระหว่างซาอูลกับการเลี้ยงแกะของบิดาที่เบธเลเฮมคนฟิลิสเตียคนนั้นเข้ามาใกล้ยืนท้าทั้งเช้าตรู่และเย็นสี่สิบวัน เจสซีพูดกับดาวิดบุตรของตนว่านำข้าวคั่วนี้สิบกิโลกรัมและขนมปังสิบก้อนนี้ไปให้พวกพี่ชายของเจ้าจงไปหาพวกพี่ชายของเจ้าที่ค่ายเร็วๆ และจงนำเนยแข็งสิบชิ้นนี้ไปให้ผู้บังคับกองพันของพวกเขาด้วยดูว่าพี่ชายของเจ้าทุกสุขอย่างไร แล้วรับของฝากมาจากพวกเขาบ้างส่วนซาอูลกับพวกเขาและคนอิสราเอลทั้งปวงอยู่ที่หุบเขาเอลาสู้รบกับพวกฟิลิสเตียอยู่ ดาวิดจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดและทิ้งแกะไว้กับผู้ดูแลนำเสบียงอาหารไปตามที่เจสซีบัญชาเขาและเขาก็มาถึงเขตค่ายขณะเมื่อกองทัพกำลังยกออกไปแนวรบโห่ร้องเพื่อทำสงครามอิสราเอลกับพวกฟิลิสเตียต่างก็ตั้งแนวรบเผชิญหน้ากันดาวิดก็ทิ้งสัมภาระไว้กับผู้ดูแลกองสัมภาระ และวิ่งไปที่แนวรบไปทักทายพวกพี่ชายของตนเมื่อเขากำลังพูดกับพวกพี่ชายนี่แน่ ยอดทหารฟิลิสเตียชาวเมืองกัตที่ชื่อโกลิอัทออกมาจากแนวรบ ฟิลิสเตียกล่าวถ้อยคำท้าอย่างแต่ก่อนและดาวิดก็ได้ยินเมื่อคนอิสราเอลทั้งปวงเห็นชายคนนั้นก็วิ่งหนีเขาไปและหวาดกลัวเขามากคนอิสราเอลพูดว่าพวกเจ้าเคยเห็นชายที่ออกมานั้นหรือเขาออกมาท้าทายอิสราเอลชายที่ฆ่าเขาได้พระราชาจะประทานทรัพย์ให้เขามากมาย และจะมอบราชธิดาให้เขาและทำให้ครอบครัวของบิดาของเขา รับการยกเว้นภาษีในอิสราเอลและดาวิดกล่าวแก่พวกทหารที่ยืนอยู่ข้างเขาว่าเขาจะทำอย่างไรแก่คนที่ฆ่าคนฟิลิสเตียคนนี้ได้และนำเอาความเหยียดหยามไปจากอิสราเอลคนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้คือใครจึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พวกทหารตอบเขาเหมือนกันว่าผู้ที่ฆ่าเขาได้ก็จะได้รับดังที่กล่าวมาแล้วนั้น
หัวข้อที่อยากจะใช้ในพระธรรมตอนนี้นะครับเรื่อง ผู้รับใช้ตัวน้อยๆนะครับผู้รับใช้พระเจ้าตัวน้อยๆใช่ครับพี่น้องผมตั้งใจที่อยากจะใช้หัวข้อนี้ที่จะสื่อถึงความหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับหัวข้อ นี้ผมคิดว่าเราทุกคน อาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วซึ่งเป็นประโยชน์ว่าประโยชน์ที่ว่า ผู้รับใช้ตัวน้อยๆ มีความหมายมีคนให้ความหมายที่หลากหลายด้วยกันนะครับเช่นบางคนให้ความหมายว่า ผู้รับใช้ตัวเล็กๆหรือผู้รับใช้ที่มี ส่วนที่ทำงานในคริสตจักร ที่น้อยมากหรือว่าเป็นผู้รับใช้ที่ไม่ค่อยได้รับงานในคริสตจักรที่ใหญ่กับการทำงานร่วมกับผู้รับใช้รุ่นก่อนๆหรือหมายความว่าผู้รับใช้ที่มีอายุน้อยเป็นเพียงแค่นักศึกษา พระคัมภีร์เป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามไม่มีผู้รับใช้ ผู้ใด ในพระคัมภีร์ ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าขณะเดียวกันเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกมารับใช้ด้วยกัน และในบ่ายวันนี้นะครับผมอยากจะนำพี่น้อง มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ได้เห็น ถึงการรับใช้ของดาวิดเด็กเลี้ยงแกะ ก่อนหน้านี้นะครับในข้อที่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดเป็นภาพของการทำสงครามระหว่างคนอิสราเอลและฟิลิสเตีย ที่มีโกลิอัททำให้คนอิสราเอล ได้หวั่นไหวต่อการข่มขู่ และได้มีการเจรจา ที่อาจจะทำให้คนอิสราเอลนะครับเป็นทาสของคนฟิลิสเตียได้อีกครั้งหนึ่งได้ใน ข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบหกอยากให้เราดูด้วยกันนะครับเจสซีเป็นบิดาของดาวิดมีบุตรแปดคนและในขณะนี้บุตรชายของท่านนะครับ สามคน ที่ต้องออกไปสู้รบอยู่ในสงครามนะครับคือบุตรหัวปีที่ชื่อเอลิอับคนที่สองชื่ออาบีนาดับและคนที่สามชื่อชามานทั้งสามคนเป็นพี่ชายของดาวิด ที่ได้สู้รบในสงครามครั้งนี้นะครับ ต่อมาในข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสาม เจฟซีพูดกับดาวิดว่าให้นำเอาข้าวคั่วนี้สิบกิโลกรัมและขนมปังสิบก้อน ไปให้พวกพี่ชายของเจ้า และให้เอาเนยแข็งนะครับ สิบชิ้นไปให้ผู้ บังคับกองพันในค่ายทั้งให้ดูว่าพวกพี่ชายเป็นอย่างไรบ้างมีเรื่องทุกข์สุขอย่างไร แล้วให้รับเอาของฝากจากพวกเขามาด้วยแล้วดาวิดก็ลุกขึ้น ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ และทิ้งแกะไว้ให้กับผู้ดูแล นำเสบียงอาหารไปตามที่บิดาของตนบอกซึ่งที่หุบเขาเลอาเป็นที่สู้รบระหว่างอิสราเอลกับฟิลิสเตียและเขาก็มาถึงที่ค่ายนะครับขณะเมื่อกองทัพกำลัง ยกออกไปแนวรบโห่ร้องเพื่อทำสงคราม อิสราเอลพวกฟิลิสเตียต่างก็ตั้งแนวรบเผชิญหน้ากัน เมื่อดาวิดนะครับเห็นทหารกองทัพกำลังเคลื่อนที่ ก็ทิ้งสัมภาระไว้ให้กับผู้ดูแลกองสัมภาระและวิ่งไปตามวิ่งไป ที่แนวรบแล้วก็ได้ทักทายพี่ชายของตนนะครับ เมื่อเขากำลังพูดคุยกับพวกพี่ชายนะครับ ยอดทหารของฟิลิสเตียนะครับก็ได้ออกมาจากแนวรบแล้วก็พูดถ้อยคำอย่าง เคยอย่างที่เคยพูดในบทที่หนึ่ง ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบนะครับ ซึ่งอยากให้เราดูที่ในข้อที่สิบนะครับที่บอกว่าและคนฟิลิสเตียนั้นกล่าวว่าวันนี้ข้าเองขอท้ากองทัพอิสราเอล จงส่งชายคนหนึ่งมาต่อสู้กัน และดาวิดก็ได้ยินเช่นนั้น ต่อมาในข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หลังจากที่คน อิสราเอลได้คนอิสราเอลเห็นโกลิอัทก็วิ่งหนีเขาและหวาดกลัวคนโกลิอัทโกลิอัทมาก คนอิสราเอลพูดกันว่าพวกเจ้าเคยเห็นชายคน ที่ออกมานั้นไหมเขาออกมาท้าทายคนอิสราเอล และชายที่ฆ่าคนโกลิอัทนี้ได้นะครับพระราชาก็จะ ยกทรัพย์ให้กับ เขาอย่างมากมายและจะมอบราชธิดาของเขาทำให้ครอบครัว ของบิดาของเขารับการยกเว้นภาษีในอิสราเอล และดาวิดก็พูดกับทหารที่อยู่ข้างๆเขานะครับว่าเขาจะทำอย่างไร ถ้าฆ่าคนฟิลิสเตียคนนี้ได้ และนำเอาความเหยียดหยาม ที่มีต่ออิสราเอลออกจากอิสราเอลได้คนฟิลิสเตียนะครับผู้ไม่ได้เข้าสุนัขคนนี้คือใคร จึง มาท้าทายกับกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พวกทหารตอบว่า ตอบเหมือนกันว่าผู้ที่ฆ่าเขาได้ก็จะได้รับอย่างที่เขากล่าวมานะครับและนี่เป็นเรื่องราว ที่เราอยากจะใช้เรียนรู้ในบ่ายวันนี้ด้วยกันนะครับมีบทเรียนและข้อคิดบางอย่างที่จะทำให้เราไม่หวั่นไหวต่อโกลิอัทหรือศัตรู ที่เป็นปัญหา ที่เป็นอุปสรรค และที่ลุมล้อมในชีวิตในขณะที่เรารับใช้พระเจ้านะครับ ในขณะนี้ดาวิดยังเป็นแค่เด็กหนุ่มที่กำลังเผชิญหน้ากับการรับใช้ระดับชาตินะครับ ระดับประเทศและยิ่งกว่า การรับใช้ระดับประเทศคือ <coughs> งานรับใช้ ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยเช่นกันวันนี้ เราทุกคนเป็นคนรับใช้ของพระเจ้าพระผู้เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ให้เรา รู้ตัวนะครับว่าเราได้รับใช้พระเจ้าอยู่เป็นงานที่เหนือกว่างานทั่วไป และเป็นงานที่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่ทำได้ และเป็นงานที่เหนือกว่า งานระดับประเทศด้วยเช่นกัน ให้เราดูบทเรียนและข้อคิดบางอย่างจากพระธรรมตอนนี้ ซึ่งบทเรียนที่ผมอยากจะดึงมาใช้เกี่ยวกับการรับใช้ของเราในวันนี้ด้วยกันนะครับบทเรียนที่หนึ่งครับที่ผมได้เห็นนะครับว่าเป็นผู้รับใช้ ตัวน้อยๆที่ พร้อมปฏิบัติตาม โดยปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าโดยการปฏิบัติตาม คำสอนของพระวจนะ หรือเมื่อมีผู้ใหญ่ตักเตือนนะครับก็พร้อมที่จะทำตาม หรือได้รับมอบหมายงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้เราที่จะพร้อมที่จะปฏิบัติตาม ในข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสามนะครับ อย่างดาวิดที่พร้อมไปส่งเสบียง ให้พวกพี่ชายทั้งสามคนซึ่งดาวิดต้องแบกข้าวคั่วสิบกิโลกรัมใช่ไหมครับแล้วก็ขนมปังสิบก้อนไปให้พวกพี่ชาย แล้วก็มีเนยแข็งอีกสิบชิ้น ที่ต้องไปให้กอง ผู้บังคับกองพันทหาร ขณะเดียวกันดาวิด ยังอ่อนยังหนุ่มอยู่ บางทีดาวิดเอง อาจจะอยากนั่งเล่นบ้าน หรือปฏิเสธพ่อไม่อยากจะไปก็ได้ แต่ในขณะนี้ดาวิดไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะครับ แม้แต่ แม้ต้องแบกสัมภาระที่หนักบวกกับระยะทาง ที่ไกล ที่ต้องขึ้นเขาด้วยนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กสุดท้ายเราก็ เห็นเห็นได้ว่าดาวิดนะครับออกจากบ้านอย่างไม่มีคำบ่นสักคำเดียว ร่างกายของเขาแข็งแรงแข็งแกร่งทำตามคำสั่งของพ่อดูเหมือนว่าใช้งานง่ายนะครับ และเป็นคนที่พร้อมที่จะใช้งานตามคำสั่งได้ หนุนใจพี่น้องในการดำเนินชีวิตของเรานะครับให้เราเรารู้เราไม่รู้ว่าพระเจ้านะครับจะใช้ งานกับเราในด้านไหนบ้าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระองค์ จะทำ อะไรอีก จะทำจะให้เราทำอะไรอีก หนุนใจให้เรานะครับที่จะเป็นคนที่พร้อมเป็นคนที่เตรียมตัวอยู่เสมอเช่นติดตาม ติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอ หรือบางทีสุขภาพร่างกายของเรา เองก็ต้องพร้อมในการรับใช้พระเจ้าด้วยไม่นอนดึกเกินไปหรือออกกำลังกายอย่างเสมอสม่ำเสมอบ้าน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพแข็งแรงนะครับเพื่อพร้อมในการรับใช้พระเจ้าต่อไปได้ บทเรียนที่สองนะครับที่ผมอยากจะใช้ คือการรับใช้พระเจ้าต้องโฟกัสที่พระเจ้าต้องจดจ่อที่พระเจ้านะครับไม่จำเป็นต้องโฟกัสในเบื้องหลังชีวิตมากเกินไปหรือโปรไฟล์ชีวิตของตนเอง หรือไม่จำเป็นต้องสนใจสภาพตนเองก่อนการกลับใจใหม่การบังเกิดใหม่ หรือกับสิ่งที่บรรพบุรุษของเรา เคยเป็นอย่างไรหรือเขาเคยทำมาอย่างไรมาก่อนคือเราไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น แต่ให้เราที่จะจดจ่อและโฟกัส ไปในปัจจุบัน ที่ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ ในข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสี่พระคัมภีร์ได้พูด ถึง โปรไฟล์ชีวิตของ ดาวิดนะครับ ว่าเป็นลูกของใครเชื้อเป็นเชื้อเกิดจากเชื้อสายของใครบรรพบุรุษต้นตระกูลของดาวิดเป็นอย่างไร หรือแม้แต่สภาพของดาวิด ก็ยังเป็นเด็กใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้สนใจ ดาวิดได้ ดาวิดไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นด้วยซ้ำ และ อาจจะ ไม่ได้มีแรงจูงใจที่ <coughs> จะออกตัวแรงนะครับต่อหน้าทหาร อิสราเอลเพราะประวัติของตน แต่ดาวิดได้โฟกัสไปที่พระเจ้า ผู้ที่พระชนอยู่ดาวิดจดจ่อที่ ที่พระนามกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและดาวิดก็ไม่หวั่นไหวต่อคำท้าของโกลิอัท อย่างเหมือนคนอิสราเอล ที่วิ่งหนีแล้วก็หวาดกลัว คนฟิลิสเตียตลอดสี่สิบวันที่หุบเขาเอลา หนุนใจพี่น้องในที่นี้นะครับ เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาให้เราโฟกัสจดจ่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราพึ่งพาพระเจ้าเราสามารถมั่นใจได้เลยว่าความเข้าใจของพระเจ้าจะมาถึง ในเวลานั้นกับเรา แต่อย่าให้เราที่จะ คิดว่าตัวเองมีความคิดที่ดีแล้วหรือมีปัญญาในการจัดการปัญหาได้ด้วยตนเองหรือคิดว่าตัวเองมีความสามารถที่ดีอยู่แล้ว ให้เราคิดซะว่า เราเป็นผู้รับใช้ตัวน้อยๆนะครับที่มีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ที่จะนำชัยชนะมาให้เราได้ ครับ